สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 13 มกราคม 2567 นะครับ ไพ่ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ เดินทางนะครับมาหาปู่ที่พักสงฆ์ นะครับพามารับชมครับ งวดวันที่ 17 มกราคม 2567 นะพี่น้องเนาะ ครับเขามา ฮอดมาถึงแล้วนะครับ เขาไปกราบนมัสการปู่นำกัน นะครับ ไปชมไปฟังนำกันนะครับ ปู่ฝันดีบ่ นะครับ หรือปู่จะเน้นให้ตัวใด <laughs> หาได้โชคใส่ต้นปี 67 นะพี่น้องเนาะ กับงวดแรกของปี 67 หาได้โชคหาหมานนำปู่พี่น้องนะครับ เอาครับ ก็แวะมาปีใหม่มาหาปู่ นะครับท่านผู้ชม เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกัน
ก็เลยเป็นจังได๋แล้วล่ะ
44 งวด กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรสาธุ หายหน้าหายหนวดโดนเนาะ
บ่ได้มาครับผม มาอยู่มาบ่พ้อพี่น้อง มาหา
บ่พ้อปู่จักเทื่อ
มาหาปู่อยู่แต่ว่าบ่พ้อปู่ท่านผู้ชม 44 เอาแต่ล่าง <laughs> บ่ปู่
เอาแต่ล่าง
เพิ่นไปบน
แต่ว่าเลขบนมัน 44 เลขปลอมส่วนมากมันบ่ออกบนนะแต่ว่า
ครับ
มันก็แม่นดีที่เลขปลอมมันก็บ่ค่อยออกบน
ครับ
ค่ะ
มันก็ออกแต่ล่าง
อืม
บัดนี้เอาไปมาจะได้มันนี่ล่ะ เพิ่นเลยว่ามันเป็นวาสนาเพิ่นว่า
เป็นวาสนาที่ปู่
โอ้ย ขึ้นใส่นายกคักโพดเนาะ
ก็เป็นนำวาสนาอยู่แล้วครับ จังว่ามากกับบ่พ้อปู่ พันงวดไอ้จะได้ก็ได้ 44 นี่มันบ่ต้องกลับยากเด้ 44 นี่ปู่
แม่น
เป็นจังใดงวดแรกของปีปู่
งวดแรกของปีก็ช่วยได้แล้ว
เอ้า ชัวร์เลยเห็นบ่
ช่วยได้
<laughs> ต้องชัวร์แล้วปู่ เออ ต้องเฮงแล้วครับผม
แต่เลขบ่ขึ้นบนเลยค่ะ
โอ้ ปู่ว่าได้ 44
ซื้อเลขบ่ขึ้นบนเลย
เอาแต่ล่างบ่ได้เอาบน ปู่ว่าก็เลยเสียดาย ปู่ว่าเสียดายครับ
งวดนี้ก็จักจังได๋แล้ว งวดนี้ก็ได้
เอากะหาได้โชคเนาะปู่เนาะ
งวดนี้ก็ฝันเกี่ยวไม่ออกกันละ
ฝันเกี่ยวก็ไม่ออก ไม่ออกบ้านนี่บ่ปู่
แม่น ฝันเกี่ยวคือจังไปอิหยังก็เล่าบ่
ครับ
แล้วบ่กกม่วงผู้ใดเราโคนดอกว่า
ครับ
บักม่วงละหลายหลายเต็มต้นอยู่
ครับ
เจ้าของเราบ่เก็บเอาเด้ เราบอกแต่เราเด้ เก็บเอา เก็บเอาได้บักม่วงนี่ไม่ดอนดอกว่าเอาไปกินแน่ดอกว่าบักม่วงหลายนี่
ครับ
ดอกว่า ก็เลยว่าฝันเกี่ยวเรามันสิบ่โชค เราสิบ่ให้โชคบ่ดอก แต่ว่าเขาเจ้าคือจังว่าเลขเก้ามันมาแฮงเด้ ของเฮาคือสิ ของเฮามันหันหัวลงมา
หันหัวติปู่ เป็นเลข 6 ติ
ก็เลยมาถามเพิ่น เพิ่นเลยว่าเราเกิด 06 ก็เลยว่า
06 เออ ก็จะบ่หันหัวขึ้นบ่
จังแล้ว
เออ
มีบ่ 09
เพิ่นเกิด 06 ติปู่
เออ เพิ่นเกิด 06 เพิ่นได้ 61 ปีเพิ่นว่า
ครับ
โอ้ เพิ่นว่าได้ เออ แม่นบ่ 61 บ่
62 ปีแล้วค่ะ
61 62 ปีนี่ล่ะ
ค่ะ
อืม
บัดนี้ มารุ่นจะมาฝันเนี่ยว่าฝันยังเป็นหรอว่า
ครับปู
ก็เลย รถฝันว่าศูนย์ให้ไม่ออก
ฝันว่าสูตรให้ไม่ออก ครับ
ก็ยังอยู่ต้องเฮียน ทางล่างใดบุศูนย์กำข้อไปเอา
ครับ
กำข้อเราจับก็ยังฟดใหม่ยังเดี๋ยวฟาดหน้าผากไว้ออกบ่มบ่มบ่มอยู่เนาะ
ครับ
มันเลยว่ามันก็จะบ่ ศูนย์จะบ่หาหกคือเก่ามันคือจังฝันลักษณะจะบ่เข้ากันคือเก่า
เอาคือว่าหาหกปู
ว่ามันก็จะบ่หาศูนย์คือเก่าบ่หาศูนย์หกศูนย์คือเก่า
หาศูนย์หกศูนย์ติ
อืม
อืม
เมื่อกำข้ออยู่เนาะกำข้อเป็นหยังก็จังโพด
ครับ มันศูนย์ไม่ออกจะบ่สี่บ่ปู
จังแล้ว
ครับ อืม
405 406
แต่ว่าฟันในกำข้อเลยดีศูนย์แห้งติปู
ตัวเนี้ยกำข้อแล้ว
อืม
งามมาฟาด
อืม
ฟาดแล้วบัดก็ยังอยู่ตรงเฮียนล่ะบัดลงมาบัดบ่ลงมาบันไดเด้มัน
ครับ
มันก็จะเป็นเสาเป็นหยังเด้อ บัดลูดลงมาจังซี่
ครับ
บัดลงมาแล้วลูดลงมาแล้ว ว่ามันโลกเลขมันสิบ่ลงล่างบ่เราว่า
อืม
ครับผม
ปูน่ะบอกค่ะหลุดลงมาจากเสา
เออลูดลงมาจากทางเฮียนล่ะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวขึ้นเป็นเสาอยู่ข้างๆเฮียนซั่นล่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็เลยขึ้นเสาแล้ว
ขึ้นแล้วก็หลุดลงมา
ลูดลงมาลูดลงมาอยู่พื้นไหม
อืม
ก็เลยว่าเลขมันสิบ่ลงล่างนี่ขึ้นว่า
ค่ะ
เอาให้ปูเขียนให้งวดนี้ปูมักตัวใด
โอ้ก็ความฝันก็มันจังซั่นแหล้ว
นั่นแหละครับปู
เนาะ
ปูตีเป็นตัวใดกันนั่นแหละครับผม
ถ้าตีสามตัวสิตีตัวใดขึ้นว่า
ครับ
เมื่อก็หาดิเนาะ
มือกะหาแล้วปูศูนย์กับศูนย์เนาะ ครับ ไม่ออกกับว่าเป็นสี่บ่ปู
ห่างเหินโดนเนาะ
ครับ งวดนี้ห้าได้โชคแล้วท่านผู้ชมเด้อนะครับผม
กระโดดแล้วมาเห็นปูจักเทียเนาะ มายามใดก็เห็นรถก็บ่เห็นคนก็บ่เห็น จักปูไปใส่
เอาท่านผู้ชม รอเบิ่งว่าปูจะเขียนให้ตัวใดนะครับ งวด
ช่วงปีใหม่มันติดงาน
ติดงานมาครับ
อืมค่ะ
ติดงานครับกูได้ช่วงปีใหม่ฮอดวันที่5ที่6พุ่นเนาะ
ครับ วันที่ปู17
ติดงานมากครับ บ่ยังก็ล่ะ
ครับ
เดี๋ยวไปให้เรื่องเดี๋ยววัดละ ครับไปจังได๋กำเว้นหยังก็ดอกเดียว
67ปู
67ค่ะปู
ติ โอ้67 67ยังบ่ถึงเนาะ ไอ้ตัวได้เนาะเนาะเด็กเนาะ
ตัวมันจะออกแล้วปู อืม โอ้งวดที่แล้วได้44 <coughs> บริกลับแต่ว่าปูบริเอาบนท่านผู้ชม ปูแต่ล่าง
สามตัวจักใหญ่ตัวใดเราออกสองตัวละ
ครับ
วันนี้ก็ให้ก็ละ50นี่ละ
ครับ
50นี่ดังคักเลยค่ะปู่
บ่
จ้ะ
ที่ตัวแล้ว
ครับ
จ้ะ
ในความฝันนี้เนี่ยคือว่ามันจะเป็นตัวนี้ละ
ครับ
แต่ว่าศูนย์มันต้องเป็นบ่ประหาศูนย์ก็ต้อง60นี่ละ
ครับปู
ตอนสามตัวกับปีความว่าน่ะถ้า
เขียนใส่ในปูสามตัว
สามตัวบ่
ครับ
ตัว
เอาเก้าติปู
เด้อไม่ออกเด้อแท่งตัวเดียวเลยงวด
จัดตัวเดียวไปเลย
เออ
เอาสองตัวเนี่ยไหนน้ำในปูตัวใด ปูว่าจัดหนักเลย
เออ สองตัวเนี่ย
โอ้
ถ้าหาปูบ่มักหาไปได้มักหกหลายกว่า
มักหกดีครับ
เออ
ฝันเห็นโยมไม่ออก
แต่ความฝันว่าศูนย์ตีเป็นมันเป็นรถอันในความฝันเป็นน่วมเนี่ยมันเป็นหกเลย
ครับ
ค่ะ
บ่เป็นเจ็ดมันในเป็นบ่เป็นหาได้เป็นหก
ครับผม
ถ้าก็ตัวนี้ก็ว่าหามันก็คือเก่าล่ะว่า
ครับ
ถ้าในลัทธิตัวเทียเคยๆก็ไม่เป็นจังซี่ล่ะ
ครับผม
ถ้าก็มัก60นี่ล่ะก็มา60 61แหละแต่ว่าก็
ครับ
ก็มันบ่มีตัวที่ใส่เขาจะว่าเก่าบ่แห้งก็เก่าใส่ให้รถ
เอาเก้าใส่หลักร้อย
เออ 960
เอ้าฝันมาได้กำข้อไม่ออกก็จะบ่เป็น4บ่ปู450บ่
ห้างจะกำมันก็เป็นศูนย์
ครับ
เมื่อก็เป็นหา
มือเป็นหา
เออ
ไม่ออกเป็น4
เอ้ยออกสิก็504หรือ405ก็ได้
405
อืม
ครับผมตัวร่องให้ดูปู
เนาะ
ครับผม
มันก็จังซี่ล่ะก็ท้องตัวอันนี้ล่ะนั่นแต่ว่าไม่ออกคิดว่าจังไดก็อย่า
ครับแต่ว่าเขียนให้หางเดียว
อืม
405บ่เขียนให้
บ่
มาเอาปูว่าบ่ท่านผู้ชม
บ่ล่ะ405
ครับผม
เอาโอ้ตัวนี้บ่หาบ่จากไหนเอานำดอกว่าตัวนี้
โอ้ไห้แน่ค่ะปู
มันสิบ่ขัดมันสิบ่ขัดโศกขัดลาภบ่
โอ้เอา
ประทานได้โศกได้ลาภกันเนาะแนวมันนี่มันบ่เป็นแต่ตัวกันเนาะ
แมนปู
ค่ะปู
ครับ
ตัวใดค่ะเขียนให้แน่
เลขกันบ่แม่นว่าเว้าดอกเลขงวดก่อนเขาเจ้าก็เข้าเด้
ครับ
ค่ะ
งวดกวางหนึงเขาเจ้าได้ตั้งหลาย
ครับ
โยมแม่เราโทรมาบอก
จากข้างในครับ
นี่ล่ะมาตะบันค่ำนี่ล่ะ
โอ้ครับผม
โอ้
งวดก่อนเขาเจ้าได้ตั้งหลายเขาเจ้าว่า
ค่ะ
โยมแม่ว่า
ครับ
งวดนี้เขาเจ้าเปลี่ยนมาเขาเจ้าได้แล้ว
ค่ะ
ครับ
แต่สิบอกอยู่บ่
บอกเลยปูให้ได้โชคนำ
ฮะ
บอกเลยครับผม
บอกอยู่บ่
ครับผม
เขาเจ้าบอกโอ้เจ้ามาคือคนที่ลงถือว่าหมานี่บ่ล่ะ
ค่ะ
ไอ้ว่าเราคือคนหัวลุกยาวๆเว้ย
ครับโอ้
เขาเจ้าได้มางวดนี้ดินี่
เขียนมาเลขลับเด้อปูเด้อ
ฮะ
เลขลับมันแล้วคันเขาเจ้าบอกมายากเด้อ
เออ
ครับ
เพื่อได้โชคนำ
เพื่อได้โชคนำ
ค่ะปู่
นี่ท่านผู้ชม ปูที่จริงปูจะบ่บอกเลยพี่น้อง อันนี้เลขลับปูได้มา
รับเห็นสิบ่
นั่นแหละครับผม
ก็โอ้แต่ก็บ่ใหม่ๆเด้อ
ครับ
จะว่าซอสบ่มาเด้อบ่แม่นซอสเสียก็บ่มาเด้อ
เป็นเลข
บ่แม่นเลขส้มเด้
เลขส้ม
บ่ได้เด้อ
โอ้ปู่ก็ได้
เดี๋ยวมาเขาเจ้าโน้แม่ลงโทรมาบอกเมื่อคืนว่าซื้อไว้ลองเบิ่งได้เด้อว่าซั่นเพิ่นว่า
778
ตัวเดียวนี่บ่ค่ะปู่
แม่น
โอ้
กลับตัวเด้อไม่ออกเด้อมันกลับตัวกะกลับตัวกะมันก็สิตนเอาเฮ็ดหกประตูรถ
ครับ
เนาะ
แม่นครับปู
บอกให้เพิ่นให้เขาเจ้าเฮ็ดบ่นี่ล่ะเพิ่นให้ว่าตัวเดียวนี่ล่ะ
ครับ
มันเป็นหกประตูแล้วค่ะปู่มันเป็นสามประตู
เออนี่
เป็นแค่สามหาง
มันจะมีสองตัวมันบ่
ค่ะ
ครับ
เก็บกับ
แค่สามหางปู
นี่ล่ะ
เอาท่านผู้ชมนะครับ
ว่ามันเลขสมเด้อ
บ่แม่นเลขสมนะปูว่าเป็นเลขลับ
ตัวหนังสือมันติดกันถ้าก็สันเว้าคือจังคนหัวสีลุกๆกันหรอกว่า
เขาเจ้างวดที่แล้วเขาเจ้าได้ตัวใดปู
วันนึงเขาเจ้างวดที่แรกเขาเจ้าก็ได้544ละ
544 สามตัวตรงเลย
โอ้
โอ้
เขาเจ้าได้ตั้งหลายแสนว่าซั่นเขาเจ้าว่า นี่แม่เลยว่าอยู่บ้านเดี๋ยวนี้บ่มีหม่องสิซื้อแล้ว
ค่ะ
เพิ่นว่า
งวดที่แล้วเขาเจ้าได้544เลยตรงๆ
เออ
ถูกหลายแสน
ถึงหลายแสน
เอาท่านผู้ชม
แต่งวดนี้เขาเจ้าได้มาตัวนี้แล้วแต่อยู่บ้านนี่หาหม่องสิซื้อบ่มีเขาเจ้าซื้อเต็มซื้ออัดไปเบิดแล้ว
โอ้ค่ะ
778เนี่ยบ่ปูเอาท่านผู้ชมนะครับ ปูบอกที่มา 544เขาเจ้าถูกกันหลายแสนนะพี่น้องเนาะเป็นเลขสม
เลขลับเลขลับ
เลขลับ <laughs> เอาท่านผู้ชมไอ้เลขฝันปูฮะ5051 6061นะครับ 17 มกราคม 2567 นะครับ
มักสามตัวก็
สามตัว 960 อันนี้เลขฝันปู แต่ว่าเลขนี่เลขที่ปูได้มาครับเขาเจ้างวดที่แล้วเขาเจ้าได้544นะครับ ถูกกันหลายนะครับ ที่จริงว่าปูว่าจะบ่บอกหรอกพี่น้อง ปูว่าจะอักเอา <laughs> 778
ก็เลยว่าประธานมีโชคมีลาภนำกันปีใหม่ก็ลองเบิ่ง
778 877 หรือ 787 ได้พี่น้อง
เออมันเฮาบริหารเอาเอง
สามตัดเอาสามหางตรงๆรถท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอ ปูเน้นให้คือ เลขฝัน 6061 สามตัว 960 อันนี้เลขฝัน อันนี้เลขลับเลขสมเนี่ย ปูวางงวดที่แล้ว544 ตรงๆท่านผู้ชมแคปหน้าจอครับ
งวดที่แล้วเขาเจ้าได้หลายแสนอยู่แล้ว
โอ้ ครับผมเอากราบขอบคุณขอบคุณปูท่านผู้ชมหาได้โชค
ค่ะ
วันนี้เฮาก็สิเอาจัก
เพิ่น
50,000
เอาครับเอาสาธุสวัสดีครับ
สาธุอยู่ดีมีแฮง
ครับปูสาธุครับผม